ดร.วรศักดิ์กนกนุกุลชัยเป็นทั้งราชบัณฑิตและเป็นทั้งวุฒิวิศวกร
ค่ะ ค่ะ
ได้ออกมาทำคลิปไขปมตึกสตง.ถล่ม
อืม
น่าสนใจจริงๆในคลิปไขปมตึกถล่มนั้นดร.วรศักดิ์เริ่มด้วยการเอาภาพช็อตขณะถล่ม
อืม อืม
มานำเสนอแล้วก็ชี้ให้เห็น ห้วงเวลา
ชี้เป้าให้เห็น
8วิที่มันวิกฤตจริงๆนะครับ
ที่ตึกนี้ถล่มภายใน8 วิอ่ะอืม
อ่ะไปดูกันครับเชิญนะ
อืม
ที่ถ่ายจากมุมต่างๆกัน ได้แก่ มุมด้านขวา มุมด้านหน้า และมุมที่มองเห็นเสาที่วิบัติ ผมได้ซิงค์เวลาเพื่อเราจะได้เห็นเหตุการณ์พร้อมกันในทุกมุมมอง สิ่งที่เราควรสังเกตคือ ลักษณะการยุบตัวของอาคารว่าเป็นอย่างไร และลำดับการวิบัติว่าเกิด
โอเค
อืม
แหมตัดคลิปห้วนไปนิดนึงนะ มันน่าจะลงล่องเสียงล่องโน้ตให้มันสมบูรณ์หน่อย
อ่ะจริงๆอาจารย์แกอธิบายในคลิปประมาณ 28 นาทียาวเลยอ่ะอืม
โอเคเรื่องของเรื่อง ดร.วรศักดิ์เนี่ย เปิดประเด็นด้วยการเอาภาพขณะตึกมันถล่ม
ใช่ค่ะ
มันถล่มในช่วง8วิจริงๆนะ
อืม
ในช่วง8วิราบไปหน้ากอง
ใช่
อาจารย์แกก็บอกว่าลักษณะการถล่มลงมานั้นมันถล่มแบบแพนเค้ก
แพนเค้กหรือขนมชั้น
มันถล่มแบบขนมชั้นมันถล่มลงมาตรงๆ
อืม หมดเลยอ่ะ
ภายใน8วิฟึบหมดเลย
เออ
แก เริ่มเปิดประเด็นจากตรงนี้ก่อนแล้วก็เอาตรงนี้มาเป็นตัว ไขปมโอเค
ค่ะ เพื่อชี้ให้เห็นใครจะสอบสวนบอกเอาตรงนี้ไปดูได้
ลักษณะการถล่ม อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยเขาเรียกว่าถ้าศัพท์วิศวะนะเขาเรียกว่าการวิบัติแบบ
ค่ะ
pancake collapse
เออ pancake collapse อืม
ฟังให้ดีนะฮะการวิบัติแบบ pancake collapse
ค่ะ
แปลอีกทีก็คือ
อืม
เป็นลักษณะของการถล่มแบบที่เราเห็นในคลิปนี่แหละ
เออแบบแพนเค้กอะลงมาเลยยวบบดหายปุ๊บในพริบตาอืม
โอเคแล้วมันตรงๆไง
ใช่ค่ะเหมือนคนจะระเบิดตึกอะมันก็จะระเบิดอืม
ดร. วรศักดิ์บอกว่ามันสามารถไอ้วิบัติแบบนี้ถล่มแบบนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้2รูปแบบ
อืม ค่ะ
เชิญฟังอาจารย์นะ
เชิญค่ะ
การพังทลายแบบแพนเค้กหรือขนมชั้นนี้ สามารถเกิดได้สองรูปแบบด้วยกัน แบบแรก การวิบัติเกิดที่ชั้นล่างสุดของอาคาร เมื่อเสาและกำแพงรับน้ำหนักวิบัติพร้อมกัน ในช่วงขณะนั้น เสาและกำแพงที่ชั้นล่างของอาคาร ไม่สามารถรองรับน้ำหนักได้อีกต่อไป อาคารทั้งหมดจึงตกลงมาด้วยน้ำหนักของตัวเอง ทำให้เกิดซากปรักหักพังที่มีลักษณะเป็นชั้นๆ เหมือนขนมชั้น ส่วนแบบที่สอง มักเริ่มจากพื้นชั้นบนหลุดออกจากเสาและกำแพง ที่เรียกว่า punching shear ทำให้พื้นชั้นบนตกลงมากระแทกกับพื้นชั้นถัดลงมา เป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ โดยพื้นแต่ละชั้นทยอยถล่มลงมาเหมือนการล้มของโดมิโน สุดท้าย ก็เกิดเป็นซากที่มีลักษณะเป็นชั้นๆ คล้ายขนมชั้นเช่นกัน ประเทศไทยเคยมีเหตุการณ์อาคารถล่มแบบแพนเค้ก ทั้งสองรูปแบบ กรณีแรก คือโรงแรมรอยัลพลาซ่าเมื่อปี 2536 ที่ผมได้เล่าให้ฟังแล้ว ส่วนกรณีที่สอง เกิดกับอาคารคอนโดมิเนียมสูง 6 ชั้นในจังหวัดปทุมธานีเมื่อปี 2557 ในกรณีนี้พื้นชั้นบนเกิดวิบัติและหลุดออกจากเสา แล้วตกลงมากระแทกพื้นชั้นถัดไป เกิดเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่พังเป็นขนมชั้น จุดที่น่าสังเกตคือในกรณีที่สอง กำแพงปล่องลิฟต์ซึ่งเปรียบเหมือนกระดูกสันหลังของอาคารยังคงยืนหยัดอยู่ได้แม้ว่าพื้นแต่ละชั้นจะถล่มลงมาหมดแล้วก็ตาม เพราะการหลุดของพื้นไม่มีพลังที่จะมาทำลายโครงสร้างส่วนนี้ให้พังลงมาได้ จากซากอาคารสตง.ที่เราเห็นผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นการพังทลายในรูปแบบแรกมากกว่าแบบที่สองครับ
อืม
โอเค
อ่ะ
ดร.วรศักดิ์ฟันธง
อืม
จากคลิปแสดงการถล่มลงมาของตึกสตง.ซึ่งมันเป็นการวิบัติแบบแพนเค้ก
อืม
น่าจะ เกิดในรูปแบบที่หนึ่งก็คือเกิดที่ชั้นล่างสุดของอาคารโดยเสาและกำแพงรับแรงเกิดอาการวิบัติพร้อมๆกันที่ชั้นล่างสุด รองรับน้ำหนักไม่ได้มันจึง
ทำให้ทุกชั้นร่วงลงมาเลยเป็นชั้นๆลงมาเลย
ตกลงมา ทรุดลงมาถล่มลงมาเป็นชั้นๆเหมือนขนมชั้น
ลงมาเลย แต่มันลงมาแบบเร็วมากไง
มันเร็วก็ในเมื่อเสาและกำแพงรับแรงเนี่ยมันวิบัติพร้อมกันที่ชั้นล่างสุด
ใช่มันปุ๊บทีเดียวเลย ค่ะ
มันก็ถล่มลงมาตรงๆเลย
ใช่ก็เหมือนลอยไม่มีอะไรรับแล้วอ่ะมันก็ลงมาหมด
ถูกไหมฮะ เป็นรูปแบบที่หนึ่ง
ค่ะอาจารย์บอกแบบนั้นค่ะ
อาจารย์บอกว่ามันต้องรูปแบบที่หนึ่งแน่ๆ
อืม
คำถามต่อไปก็คือ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
นั่นสิ
ไอ้รูปแบบที่หนึ่งจำไว้นะรูปแบบที่หนึ่ง
อืม
ปล่องลิฟต์ซึ่งเป็นส่วนที่แข็งแรงที่สุดเปรียบ
ส่วนรับน้ำหนัก
ได้กับกระดูกสันหลังของตึกเนี่ยมันถล่มลงมาด้วยนะ
กระดูก ใช่ค่ะ
มันถล่มลงมาด้วยนะ
อืมไม่เหลือ
มันถล่มลงมาด้วยนะ
ไม่เหลือตรงนั้นอะกระดูกสันหลังอะ
คำถามก็คือ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเกิดสภาพการวิบัติอย่างนั้นภายใน8วินาทีทำไมมันถล่มลงมาตรงๆเหมือนขนมชั้นที่เรียกว่าแพนเค้กนะครับ อาจารย์ชี้ไปที่แบบก่อสร้าง ปกตินะปกติเนี่ย ปล่องลิฟต์ซึ่งเป็นส่วนที่แข็งแรงที่สุดเปรียบเสมือนกระดูกสันหลัง ของตัวตึก
โครงหลักอ่ะ
มันจะอยู่ตรงกลาง
อยู่จุดศูนย์กลาง
อยู่ในจุดที่เป็นศูนย์กลางของตึก
มันก็จะทำให้เกิดสมดุล
มันจะเกิดสมดุล เวลาเกิดโยกเกิดไหว ลมปะทะมาอย่างไรมีแรงอะไรมาเขย่าตึก มันจะสั่นไหวอย่างไรก็แล้วแต่
ความเป็นจุดศูนย์กลางที่สมดุลมันก็จะช่วย
กระดูกสันหลัง มันตั้งอยู่ มันเป็นตัวยันและเป็นตัวรับได้ทั้งหมดถูกไหม
ใช่ค่ะ
มันก็ไม่มีปัญหาแต่ไอ้แบบก่อสร้างตึกสตง.ที่มันถล่มเนี่ยไอ้ปล่องลิฟต์ที่แข็งแรงที่สุดเนี่ย
ไม่ได้อยู่ตรงกลาง
มันอยู่ค่อนไปทางด้านหลังตึก
ใช่ค่ะ
มันอยู่เยื้องกับศูนย์
ไม่ได้อยู่ศูนย์กลางไม่อยู่ตรงกลาง
มันอยู่เยื้องกับศูนย์ แต่อาจารย์ก็บอกว่าไม่ใช่ว่าออกแบบก่อสร้างแบบนี้ไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะย้ายตำแหน่งปล่องลิฟต์ที่แข็งแรงที่สุดไปอยู่ด้านท้ายๆของอาคารไม่ได้แต่
ทำได้
จุดจุดจุดไปฟังอาจารย์
ไปฟังอาจารย์อธิบายตรงนี้แล้วกันจะได้เห็นภาพที่ชัดขึ้นเชิญค่ะ
การออกแบบให้ตำแหน่งปล่องลิฟต์เยื้องศูนย์ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ ตึกสูงไม่น้อยที่มีการจัดวางในรูปแบบนั้น ตามความจำเป็น และตามความต้องการของสถาปนิก แต่วิศวกรโครงสร้างผู้ออกแบบ ก็ต้องสามารถออกแบบให้กำแพงและเสารับแรงบิดไปกลับได้โดยไม่เกิดการวิบัติ เมื่ออาคารเกิดการบิดตัว ชิ้นส่วนโครงสร้างในแนวตั้งทั้งหมดทั้งเสาและปล่องลิฟต์จะต้องบิดตัวตามไปด้วย ท่านที่เคยเรียน Continuum Mechanics คงทราบดีว่า ตามทฤษฎี Saint-Venant Torsion ถ้าเราบิดแท่งวัสดุไปมาดังในภาพทางขวามือ จะทำให้เกิดแรงเฉือน และทำให้พื้นที่หน้าตัดที่เคยเป็นระนาบ เกิดการย้วยเข้าย้วยออกในทิศทางที่ตั้งฉากกับระนาบ เรียกว่า warping ดังนั้นจุดวิกฤตที่สุดจะอยู่ใกล้บริเวณปล่องลิฟต์ที่ฝังอยู่กับฐานราก เพราะฐานรากจะต้านการบิดตัว และต้านการย้วยเข้าย้วยออก ทำให้เกิดหน่วยแรงวิกฤต ทั้งแรงเฉือน แรงอัด และแรงดึง กลับทิศทางไปมาตามการบิดกลับไปกลับมาของอาคารที่โยกตัวตามแผ่นดินไหว พฤติกรรมการบิดไปมาของกำแพงปล่องลิฟต์หรือเสาที่ฝังแน่นอยู่กับฐานราก มีชื่อเรียกทางวิชาการว่า Cyclic Restraint Saint-Venant Torsion เมื่อโครงสร้างแนวตั้งถูกบังคับให้บิดตัว แต่ส่วนฐานรากถูกตรึงไว้ไม่ให้เคลื่อนที่ ทำให้เกิดหน่วยแรงวิกฤตบริเวณฐาน มีรายงานผลการทดลองในห้องปฏิบัติการ และตีพิมพ์ในบทความวิชาการว่า ถ้าแท่งโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก ถูกบิดไปบิดมา ผลที่เกิดขึ้นดังแสดงในภาพทางขวามือ คือคอนกรีตจะเกิดการแตกร้าวในแนว 45 องศา สองแนวตั้งฉากกัน หลังการบิดไปบิดมาหลายรอบ เนื้อคอนกรีตจะค่อยๆแตกยุ่ยเป็นผง กัดเทาะและวิบัติไปในที่สุด คาดว่าปรากฏการณ์นี้ได้เกิดขึ้นกับกำแพงปล่องลิฟต์หลังจากอาคารสตง.เกิดการโยกและบิดตัวไปมาระหว่างเกิดแผ่นดินไหว ดังนั้นข้อสันนิษฐานในกลไกการวิบัติของอาคารสตง.คือการที่อาคารมีการบิดตัวไปมาที่เกิดพร้อมกับการโยกตัวของอาคารจากคลื่นแผ่นดินไหว ทำให้เกิดการบิดกลับไปกลับมาอย่างรุนแรงที่กำแพงปล่องลิฟต์และเสาโดยเฉพาะบริเวณชั้นล่างที่ฝังติดกับฐานรากกำแพงปล่องลิฟต์ซึ่งรับแรงบิดมากกว่าเสาเมื่อถูกบิดตัวไปมาหลายรอบน่าจะเกิดการวิบัติก่อนหลังจากนั้นเสาซึ่งมีขนาดเล็กกว่าต้องมารับน้ำหนักเพิ่มขึ้น ก็จะวิบัติตามมาในเวลาตามกันเพียงเสี้ยววินาทีเมื่อโครงสร้างชั้นล่างเกิดวิบัติในเวลาใกล้เคียงกันในเสี้ยววินาทีนั้นอาคารจะเหมือนขาลอยอยู่ชั่วขณะแล้วจึงหล่นลงมาด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกแบบไม่มีเวลาพอให้เอียงตัวและด้วยมวลมหาศาลของอาคารทั้งหลังจึงเกิดการพังทลายเป็น pancake collapse ภายในเวลา 8 วินาที
อืม อันนี้เห็นภาพชัดนะพี่ดนัย
ภาพชัด
ฐานรากพอมันไม่ปุ๊บเหมือนลอยตัวปุ๊บมันก็ลงมาเป็นแบบแพนเค้กเลยไง
โอเค ก็ประเด็นของมันอยู่ตรงนี้ไอ้ปล่องลิฟต์กระดูกสันหลังของตึกส่วนแข็งแรงที่สุดของตึกปกติเขาจะอยู่ศูนย์กลาง
แกนกลาง ใช่มันจะสร้างความสมดุลของอาคารได้
ของอาคาร ถ้าเกิด อะไรก็แล้วแต่มากระทำกับตัวตึกแล้วทำให้ตึกมันโยกไปมา
เกิดการบิด อ่ะ อืม
มันไหวไปมา
ค่ะ
มันบิดตัวไปมา
อืม
ถ้ากระดูกสันหลังมันอยู่ตรงกลางอยู่ศูนย์กลางมันก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่าสมมาตรมันเอากันอยู่
มันพอรับมือไหวอืม
แต่คราวนี้พอคุณย้ายปล่องลิฟต์เนี่ยกระดูกสันหลังไปอยู่ท้ายอาคาร
ไม่ได้อยู่ตรงกลางละไปอยู่ด้านหลัง
มันไม่อยู่ตรงกลาง เวลาที่ตัวตึกมันบิดเนี่ย
อืมมันต้อง เชื่อว่าแรงแล้วมันมีใช้
มันจะเกิดไอ้แรงบิดเนี่ย และแรงต้านเนี่ยมันไปกระทำต่อตัว ปล่องลิฟต์และโดยเฉพาะที่ฐานปล่องลิฟต์มากที่สุด
อืม อืม
พอถึงจุดหนึ่งปั๊บเนี่ยมันเกิดแรงเฉือน
ปล่องลิฟต์ จบละ
มันเกิดแรงเฉือนที่ฐานราก ที่ชั้นล่างสุด
จุดที่รับน้ำหนักอะ
พอมันเฉือนถึงจุดที่
รับไม่ไหว
คอนกรีตเนี่ย มันระเบิด
แตกปน
คอนกรีตมันระเบิด คราวนี้มันจบเลย
ไม่มีเสาหลักหรือแกนหลัก
ไปฟังอาจารย์ดร.วรศักดิ์สรุปสุดท้ายสักนาทีครึ่งเห็นภาพชัดเลย
ตั้งใจฟังแล้วจะเห็นภาพ
ตั้งใจฟังนะเชิญฮะ
สันนิษฐานได้ว่าการถูกบิดไปมาหลายรอบจนถึงจุดที่คอนกรีตกำแพงปล่องลิฟต์ที่ชั้นล่างแตกยุ่ยและวิบัติ แรงบิดจึงเข้าไปที่เสาซึ่งหน้าตัดเล็กกว่า พลอยทำให้เสาถูกบิดขาดตามไปด้วย เมื่อทั้งเสาและกำแพงชั้นล่างวิบัติในเวลาใกล้เคียงกัน ภายใน2 วินาที อาคารทั้งหลังจึงเสมือนลอยอยู่ในอากาศชั่วขณะ และด้วยแรงโน้มถ่วง มวลมหาศาลของอาคารทั้งหลังจึงตกมากระแทกพื้น ทำให้ชิ้นส่วนในแนวตั้งถูกกระแทกจนแตกละเอียด เหลือแต่พื้นแต่ละชั้นที่ทับถมกันมาเป็นลักษณะแพนเค้ก และด้วยอำนาจการทำลายมหาศาลตามหลักฟิสิกส์ F เท่ากับ mg โดย mg คือน้ำหนักทั้งหมดของอาคารหลังนี้ จึงสามารถทำให้ชิ้นส่วนแนวตั้งถูกทำลายจนแทบไม่เหลือร่องรอย นี่คือเหตุผลที่เราแทบไม่เห็นร่องรอยของกำแพงปล่องลิฟต์ และทำไมคอนกรีตถึงดูเหมือนไม่ได้เกาะติดกับเหล็กเส้นเลย เพราะคอนกรีตถูกทำลายจากการกระแทกอย่างรุนแรง นี่คืออำนาจทำลายของพลังงานศักย์ ที่สะสมในการสร้างอาคารมาเป็นเวลาหลายปี กลับถูกปลดปล่อยออกมาภายในเวลาเพียง 8 วินาที
นี่คือที่มาของพาดหัวข่าวของอาจารย์วรศักดิ์
8 วินาทีตึกถล่ม
8 วินาทีวิกฤตเนี่ยนะครับ สรุปนะ แบบก่อสร้างมีปัญหา
อ่ะค่ะแน่นอน ปรับแบบอีก
และถูกซ้ำเติมด้วยการแก้แบบก่อสร้างในภายหลัง
แล้วก็เป็นส่วนสำคัญด้วยนะ
ฟังให้ดีนะ แบบก่อสร้างครั้งแรกมีปัญหาหรือไม่ ผมใช้คำว่าหรือไม่ ไม่ต้องฟ้องผม ผมใช้คำว่าแบบก่อสร้างครั้งแรกมีปัญหาหรือไม่ถ้าว่าตามมุมมองของอาจารย์วรศักดิ์
ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ไง ก็ไปตรวจเอา
อย่างที่สองที่ต้องคิดต่อก็คือมีการแก้แบบก่อสร้างในภายหลังโดยเฉพาะไปแก้แบบบริเวณปล่องลิฟต์นั่นแหละ
คอริฟ
ลดความหนาของผนังปล่องลิฟต์ ลดความหนาของกำแพง รับแรง
ซึ่งเป็นจุดรับน้ำหนักนั่นเลยนะ
ใช่ไปลดความหนาของ
จุดสำคัญในการรับน้ำหนักอะของอาคาร
จุด ที่รับน้ำหนัก
แต่ละชั้น
จุดที่ถ่ายน้ำหนัก จุดที่ส่งต่อหรือรับโอนน้ำหนักทั้งหมดเลย น่าคิดนะ อาจจะถูกซ้ำเติมอีกปัจจัยหนึ่งก็คือวัสดุก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นเหล็กไม่ว่าจะเป็นคอนกรีตที่มันมีปัญหาด้วยหรือไม่
ตรวจได้นะ
ทุกอย่างล้วนเป็นเหตุเป็นปัจจัยหรือไม่
ต้องไปตรวจสอบทั้งหมด
อะไรเป็นปัจจัยหลักอะไรเป็นปัจจัยรองกราบขอบพระคุณอาจารย์ดร.วรศักดิ์กนกนุกุลชัยราชบัณฑิตและวุฒิวิศวกรกราบขอบพระคุณครับอาจารย์
ค่ะ
เห็นภาพชัด